สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนให้ซึ่งยังสามารถรับได้อยู่หลายๆ map เนี่ยค่อนข้างที่จะปิดไปแล้วเยอะมากๆเลยนะแต่ยังมี map นี้อยู่นะคะน้องๆในการที่น้องยังสามารถรับได้นะมันคือกระเป๋าสะพายด้านข้างที่เป็นกล่องนมสีฟ้าแบบนี้นะบอกเลยว่าน่ารักมากๆใครที่เคยได้แล้วก็ถือว่าโชคดีไปส่วนใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวรีบเลยนะคะน้องๆก่อนที่ map มันจะปิดตัวลงเร็วๆนี้ซึ่งพอเราใส่มานะคะน้องๆบอกเลยว่าน่ารักมากๆแถมวิธีการทำเนี่ยง่ายมากไม่ถึงหนึ่งนาทีน้องๆก็ได้แล้วค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้างแล้วเมื่อน้องๆเข้ามาเดี๋ยวน้องทำการโหลดนิดนึงนะคะจากนั้นเนี่ยมันจะเตะเราออกจาก map นะคะอย่าเพิ่งกดนะคะน้องๆรอให้แบบเหรียญตาด้านขวาข้างล่างเนี่ยมันขึ้นแบบพี่แป้งก่อนนั่นคือน้องๆเนี่ยได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะพอน้องๆเห็นเหรียญตาว่ามันขึ้นแล้วน้องๆสามารถกดปุ่มสีขาวออกจาก map ได้เลยแล้วก็จะขึ้นแบบพี่แป้งนะคะเมื่อเข้ามาเช็คในอวตารของตัวเองจะมีของฟรีขึ้นแบบนี้ค่ะใครได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ